เข็มเป็นคนชอบซื้อของโบราณมาแต่งบ้าน เพราะเข็มรู้สึกว่า ของพวกนี้มันมีเรื่องราวของมันอยู่แล้ว หลังจากเอาโต๊ะเครื่องแป้งมาไว้ในห้องนอน เข็มเริ่มสังเกตว่า หวีของตัวเองมีเส้นผมพันอยู่เยอะผิดปกติ ทั้งที่เข็มแกะออกทุกวัน วันหนึ่ง เข็มตัดสินใจลองไม่หวีผมเลย เข็มเอาเส้นผมออกจากหวีทุกเส้น จนแน่ใจว่าไม่มีเหลือ แต่เช้าวันถัดมา หวีกลับมีเส้นผมพันอยู่เหมือนเดิม ตั้งแต่นั้นมา เข็มเริ่มรู้สึกแปลกๆ ทุกครั้งที่นั่งหน้าโต๊ะเครื่องแป้ง เข็มมักจะรู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังมองอยู่จากในกระจก บางคืน เข็มนั่งอยู่หน้าโต๊ะเครื่องแป้งนานผิดปกติ ทั้งที่ไม่ได้แต่งหน้า ไม่ได้ทำอะไรเลย แค่รู้สึกว่า ถ้าลุกไปตอนนี้ จะพลาดอะไรบางอย่าง คืนหนึ่ง เข็มฝันว่าตัวเองตื่นขึ้นมากลางดึก ทั้งที่รอบตัวเงียบสนิท แต่เข็มกลับรู้สึกว่า ในห้องไม่ได้มีแค่เข็มคนเดียว เข็มมองไปที่ปลายเตียง แล้วก็เห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง นั่งอยู่ตรงนั้น เธอหันหลังให้ เหมือนไม่ได้สนใจว่าเข็มกำลังมองอยู่ เข็มค่อยๆมองไปที่กระจกบนโต๊ะเครื่องแป้ง ในกระจกสะท้อนภาพของผู้หญิงคนนั้น แต่สิ่งที่เข็มเห็น มันไม่เหมือนคนทั่วไป ทั้งห้องเงียบจนเข็มได้ยิน เสียงหวีผมช้าๆ ซ้ำไปซ้ำมา ทั้งที่เข็มไม่ได้ขยับตัวเลย ตอนนั้นเข็มรู้ทันทีว่า คนตรงหน้า ไม่ใช่คนที่ควรอยู่ในห้องนี้ แต่ร่างของเข็มกลับขยับไม่ได้เลย เสียงหวีผมค่อยๆหยุดลง ผู้หญิงคนนั้นนิ่งไปชั่วครู่ เหมือนว่าเธอจะรู้แล้วว่าเข็มกำลังมองอยู่ ทันใดนั้น เข็มสะดุ้งตื่นขึ้นมา ทั้งห้องเงียบสนิทเหมือนเดิม แต่ที่ปลายเตียง โต๊ะเครื่องแป้งยังตั้งอยู่ตรงนั้น เหมือนในฝันไม่มีผิด หลังจากคืนนั้น เข็มไม่ได้เอาโต๊ะเครื่องแป้งออกจากห้องทันที เข็มแค่เอาผ้าผืนหนึ่งไปคลุมกระจกไว้ เหมือนแกล้งทำเป็นว่า ถ้าไม่เห็น มันก็คงไม่มีอยู่ คืนแรก เข็มคิดว่าผ้าคลุมน่าจะพอแล้ว จนเข็มเห็นว่า ใต้ผ้า มีเส้นผมโผล่ออกมา ทั้งที่เข็มยังไม่ได้หวีผมเลย เช้าวันนั้น เข็มหยิบหวีขึ้นมา เส้นผมพันแน่น เหมือนมีใครใช้มันทั้งคืน ทั้งที่เข็มจำได้ว่า เมื่อคืน เข็มไม่ได้จับหวีเลย คืนนั้น เข็มตั้งใจเอาเส้นผมออกจากหวีทุกเส้น เข็มวางมันไว้ที่เดิม แล้วเข็มก็ไม่หวีผม ไม่แตะมันทั้งคืน เช้าวันถัดมา เข็มตื่นขึ้นมา แล้วเดินไปดูที่โต๊ะเครื่องแป้ง หวี มีเส้นผมพันอยู่เหมือนเดิม และครั้งนี้ มันเยอะกว่าเมื่อคืน คืนนั้น เข็มไม่ได้หลับทันที เข็มรู้สึกเหมือนมีใครกำลังมองอยู่ ไม่ใช่มองผ่านกระจก แต่เหมือนมองจากปลายเตียง ทั้งที่เข็มคลุมผ้ากระจกไว้แล้ว เข็มก็ยังเห็นอะไรบางอย่าง ไม่ใช่หน้า ไม่ใช่ตัว แค่เงา เหมือนมีใครนั่งอยู่หลังผ้า ตอนนั้น เข็มไม่กล้าขยับตัวเลย เข็มกลัวว่าถ้าเข็มขยับ มันจะรู้ว่า เข็มเห็นมันอยู่ เช้าแล้ว ทุกอย่างดูปกติ แต่บนโต๊ะเครื่องแป้ง หวี ยังมีเส้นผมพันอยู่เหมือนเดิม เข็มเลยรู้ว่า เมื่อคืน มันไม่ใช่ความฝัน เข็มเล่าเรื่องให้แฟนฟัง ทั้งหวี ทั้งเส้นผม ทั้งความรู้สึกเมื่อคืน แฟนเข็มฟังแล้ว หน้าตาตกใจมาก เช้าวันต่อมา แฟนเข็มเล่าให้เข็มฟัง เมื่อคืน แฟนเข็มเห็นผู้หญิงใส่ชุดไทย นั่งหวีผมอยู่ปลายเตียง และมองไปที่แฟนเข็ม โดยที่ตัวไม่ได้ขยับ ตาเป็นโบ ไม่มีลูกตา ตอนนั้นเป็นเวลากลางวัน แสงแดดส่องเข้ามาในห้องเต็มที่ แต่เข็มกลับรู้สึกว่า ห้องนอนของตัวเองไม่เหมือนเดิม ทั้งที่ทุกอย่างยังอยู่ที่เดิม เตียง ผ้าม่าน โต๊ะเครื่องแป้ง แต่บรรยากาศมันอึดอัด เหมือนมีอะไรบางอย่างยังไม่ไปไหน เข็มเดินออกจากห้องนอน คิดว่าแฟนคงตื่นมาทำงานแล้ว แต่ภาพที่เห็นตรงหน้าทำให้เข็มหยุดเดินทันที แฟนนั่งกอดเข่าอยู่มุมบ้าน ตัวสั่น สีหน้าเหมือนคนไม่ได้นอนทั้งคืน ทั้งที่คนคนนี้ไม่เคยกลัวอะไรแบบนี้เลย เข็มถามแฟนว่า เป็นอะไร แฟนเงยหน้าขึ้นมามอง สายตาเหมือนคนที่ยังไม่ตื่นจากฝันร้าย แล้วเขาก็พูดออกมาเบาๆว่า เมื่อคืน ผมไม่ได้ฝัน เข็มลองยืนจ้องกระจกอยู่นาน เงาเมื่อกี้หายไปแล้ว แต่สิ่งที่ยังอยู่คือความรู้สึกเหมือนมีใคร ยืนมองเข็มจากอีกฝั่งของกระจก เข็มเริ่มรู้สึกว่า ไม่ใช่แค่กระจกที่มีอะไรอยู่ข้างใน แต่เหมือนมีใครบางคนยืนอยู่ในห้องเดียวกับเข็ม ทั้งที่ห้องเงียบ ทั้งที่ไม่มีใครเดิน แต่ความรู้สึกเหมือนมีคนจ้องกลับชัดขึ้นเรื่อยๆ เข็มเริ่มสังเกตว่า ของในห้องไม่อยู่ที่เดิม ผ้าที่คลุมกระจกเหมือนถูกดึงลงมานิดหนึ่ง ทั้งที่เข็มจำได้ชัดว่าเมื่อคืนคลุมมันไว้แน่นแล้ว และตรงพื้นหน้ากระจก มีเส้นผมยาวสีดำตกอยู่เส้นหนึ่ง แฟนของเข็มถามขึ้นมาเบาๆว่าในห้องมีกลิ่นอะไร มันไม่เหม็น แต่ก็ไม่ใช่กลิ่นปกติ เหมือนกลิ่นผมเปียกผสมกลิ่นธูปเก่า ทั้งที่เข็มยังไม่ได้เล่าอะไรให้เขาฟังเลย เข็มเผลอมองไปที่ผ้าคลุมกระจก มันขยับ ทั้งที่ไม่มีลม ใต้ผ้านั้นเหมือนมีเงาใครบางคนนั่งอยู่เงียบๆ เข็มไม่กล้าขยับ ไม่กล้าหายใจแรง เพราะกลัวว่ามันจะรู้ตัวว่าเข็มเห็นแล้ว เข็มค่อยๆมองไปที่กระจก ทั้งที่ผ้ายังคลุมอยู่ แต่เงาสะท้อนกลับไม่ใช่เงาของเข็ม มันเหมือนมีใครอีกคนนั่งอยู่หลังผ้านั้น และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ เงานั้นขยับก่อนเข็ม เข็มยังไม่ทันพูดอะไร แฟนเข็มก็พูดขึ้นมาก่อน ว่าในกระจกมีใครอีกคนใช่ไหม เข็มไม่ตอบ เพราะคำถามนั้นคือคำตอบทั้งหมดแล้ว แฟนเข็มบอกว่า เงาในกระจกไม่ได้มองมาที่เข็ม แต่มันมองมาที่ตัวเขา เหมือนกำลังเลือก และในจังหวะนั้นเอง เข็มก็เริ่มเข้าใจว่า มันไม่ได้ตามโต๊ะ แต่มันเลือกคน
วันนี้เข็มเอาโต๊ะเครื่องแป้งไปถวายวัด พระบอกว่าของชิ้นนี้ไม่ใช่ของธรรมดา เพราะมันเคยอยู่ในเรือนคนตาย คนที่นั่งหวีผมหน้ากระจกทุกคืน ไม่ใช่เพื่อส่องหน้า แต่เพื่อรอให้มีใครมองกลับเข้าไป